หลังจากฝนตกไปก็สิแดดแล้วเนาะค่ะพี่น้องแดดเด่นซี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ออกมาหน้าเนาะค่ะ ออกมาชมทงชมทา อันนี้คือป่ายูคาเนาะค่ะ ที่ปลูกไว้ในนา ท่านั้นก็ปลูกไปตามสายทางค่ะ อันนี้ก็กำลังปลูกใหม่ค่ะ ที่เป็นโล่งๆอยู่นี่ อันนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นป่าหวายเนาะค่ะ หวายปลูกไว้หน้า ตรงโน้นก็จะเป็นป่ายูคาน้อยเนาะค่ะ ที่ปลูกใหม่ กำลังปลูกใหม่ค่ะ ข้างล่างเป็นอีกป่าหนึ่งค่ะ โอ้โห ยังสูงลิ่วเลย อันนี้ออกมาหน้าเนาะค่ะ ออกมาหน้า บ่ได้อยู่สวนยางเนาะค่ะเนาะ อันนั้นอยู่สวนยาง อยู่สวนหวายเนาะค่ะ อันนี้มาหน้ากับปลูกหวายไว้คือกันค่ะ ปลูกหวายไว้คือกัน ประมาณงานหนึ่งเนาะค่ะ มันตาย ปลูกไว้ไว้ไร่หนึ่ง แต่ว่าเหลืออยู่งานหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ดินโคกค่ะ มันยังบ่ได้บำรุงรักษาปานใด ทุนทรัพย์ก็บ่ถึง แฮงก็บ่ถึงค่ะ <laughs> ก็เลยปลูกแต่อยู่ไฮ่เนาะค่ะ อยู่สวนยาง ทั้งสวนยางสวนหวายพุ่นล่ะ นี่ค่ะ ไม้ยูคา กำลังเจริญเติบโต อันนี้ก็จะเป็นสวนพี่สาวเนาะค่ะ ที่ให้เขาเช่าปลูกอ้อย ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง อันนี้ก็จะปลูกยูคาไปตามคันนาเนาะค่ะ ต้นมะหว้าใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะต้นมะหว้าใหญ่ เดี๋ยวก็จะเป็นหมากได้กินเดือน 5 เดือน 6 นี่แหละค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พามาชมทุ่ง อันนี้ก็ออกมาเอาใบตองกับพี่สาวเนาะค่ะ มาทงนา ได้บักฮุ่งไปตำเนาะค่ะ อันนี้ก็สระน้ำ
เพราะว่าตัวสุดท้ายไม่อยู่ ตัวท้ายไม่ได้ใส่ละ
ได้บักฮุ่งเมียตำเนาะค่ะ ผู้ละหน่วยสองหน่วย ค่ะ ก็สวัสดีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้กลับบ้านแล้ว จากลูกอีสานบ้านนาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ